เครื่องตีฟองนมตีซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ จนกว่าจะได้เนื้อครีมชีสที่เป็นเนื้อน้ำนมเนียนๆแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนำครีมชีสที่เราได้ตีผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาแช่ในถังน้ำแข็งแบบนี้ หรือจะไปแช่ช่องฟรีซในตู้เย็นก็ได้ค่ะ ระหว่างรอครีมชีสเซ็ตตัว เราก็มาเตรียมในส่วนของเครื่องดื่มรอได้เลยค่ะ ใช้เบสชาไทยที่สกัดเก็บไว้นะคะ 100 ml ค่ะ เติมนมข้นหวาน 30 ml ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็คนนมข้นหวานกับเบสชาไทยให้เข้ากันค่ะ นมข้นจืด 40 ml จากนั้นก็ใช้ช้อนคนผสมนมให้เข้ากันค่ะ นมสดรสจืด 30 ml คนผสมให้เข้ากัน เตรียมแก้วใส่เครื่องดื่ม จากนั้นก็เติมน้ำแข็งใส่ลงไปในแก้วให้เต็มนะคะ เทชาไทยที่ผสมเสร็จแล้วนะคะ ลงไปในแก้วได้เลยค่ะ ราดลงไปแบบนี้เลยนะคะ ว้าว ชาไทยสีสันสวยงามเข้มข้น